ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบราวน์นะครับผมเราก็มาอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Deppart Prototype นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกมนี้เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรนะ นอกจากมันบอกไว้ว่าเป็นเกม Survival นะครับ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าว่า ข้างในตัวเกมจะเป็นยังไงนะ ไม่ชักช้าละ อ้าว พอกดสตาร์ทมันเริ่มอย่างนี้เลยเหรอ โอ้สุดยอดว่ะ นึกว่ามันจะแบบว่าเกริ่น intro หรืออะไรไม่มีนะครับ มันเริ่มอย่างนี้เลยเว้ย เอาล่ะ โอ้ยเกมค่อนข้างที่จะหัวโยกนะครับ เออว่ะ หัวโยก ปรับได้หรือเปล่า ปรับไม่ได้นะ งั้นผมจะพยายามหันช้าๆแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้ เพราะผมไม่อยากให้คนดูอ้วกนะ โอเค แล้วมัน survival ยังไงอ่ะ เหมือนเราอยู่ในเขาวงกตนะครับ ชูต หมายความว่าไงอ่ะ ชูต ยิงเหรอ แล้วเราจะยิงยังไงอะครับ ผมไม่เข้าใจว่ะ ชูต เสียงอะไรวะ เสียงแบบอื้ออึงมากอะ มองไม่ค่อยเห็นนะ โอเค เราเปิดไฟได้แล้ว ตอนนี้ไฟสว่างแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็นแล้วว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ตรงนั้น อุ้ยตรงนั้นมีปืน ความหมายของชูดก็คือเราต้องไปเอาปืนแน่เลย อ่าฮะ อันนี้อะไรอ่ะ เราหมุนไปทำไมอ่ะ เออ กูหมุนไปทำไมเนี่ย อ๋อ มันเปิดอันนี้ออกกระโดด เราได้แล้วนะครับปืนกระบอกแรก อุ้ย ตัวละครเราเหมือนจะมีเลือดอาบด้วยนะครับถือปืนอยู่กดซูมได้ทุกคนแต่ก็ โอ้โหไอ้แป๊บหนึ่งนะ ตัวมันเอียงอะเวลาเดินแล้วตัวมันโคตรเอียงเลยครับ โอเค อ่ะโอเค ยิง ไป ประตูตรงนี้ปิดหมดเลยนะ เฮ้ย ประตูขวาเปิด เดี๋ยวผมขอดูก่อนประตูทางอื่นเปิดได้ปะไม่ได้ ประตูขวาเปิด อุ้ย อะไร ไฟดับ แล้วเรากดเปิดไฟไม่ได้เหรอ มืดอะ แม่งโคตรมืดเลยทุกคน ผมเดินชิดกำแพงแล้ว มันไม่มีไฟให้กูเหรอ โอ้เราวิ่งได้ อู้ชนไอ้มองไม่เห็นนะอย่างมืดเลยนะ อ่ะโอเค ประตูปิด ประตูปิด ประตูปิดประตูปิด เอ้าอ๋อมันเป็นทางเก่า เป็นทางเก่าเป็นทางเก่าผมนึกว่ามันเป็นทางใหม่ งั้นเราก็คงต้องเดินตรงไปตรงนี้ครับ มืดอะ เดินไปถึงไหนแล้วเนี่ยสุดยังตันแล้ว โอ้ โห สถานที่แบบแม่งมันเหมือนกับว่าเราถูกจับมาขังเอาไว้แบบโดยฆาตกรนะครับ ดูดิ ผมแม่งใช้ได้เลยครับ ทำให้ผมนึกถึงอะไรรู้ป่ะ ไอสัตว์ นั่นคนใช่ไหม มีคนใช่ไหม ผมกำลังจะบอกแล้วว่าผมนึกถึง Cry of Fear นั่นคนนะครับ เราไปดูดีกว่าว่าใคร อย่านะมึงนะ jump scare หรือเปล่า มันมีคนแอบดูเรานะครับเมื่อกี้ ไปไหนแล้ว แม่งเอ้ย กดดันเหมือนกันนะ มันเป็นที่แคบอะ แล้วไงต่อวะ เราเดินวนกลับมาทางเดิมนะครับ <coughs> ก็ อันนี้ปิดนะ เปิดไม่ได้ ตรงนี้เหมือนจะไปต่อได้นะ เราลองไปต่อกัน โอเคไปต่อได้ เหมือนเสียงหัวใจเต้นเลย อันนี้คืออะไร เปิดตู้ไม่ได้นะ แต่ไปข้างหน้าต่อได้นะครับ <coughs> เจอตัวอะไรเหรอวะ จริงนะ มันให้ความรู้สึกเหมือนเราอยู่โดนฆาตกร อันนั้นน่าจะเป็นห้องใต้ดิน ให้ความรู้สึกเหมือนเราโดนฆาตกรลักพาตัวมาเลย ภาพโคตรแบบ อึดอัดกดดันผมอยู่นะ มันเหมือนภาพกล้องติดตัวคนนะครับ แบบบอดี้แคม แต่นี่มันติดอยู่บนหัว ตรงนั้นมี ไฟฉายหรืออะไร มีไฟนะครับ มีรอยเลือดด้วย แม่งมืดไปหมด ไฟฉายปะ เฮ้ย เราได้ไฟฉายแล้ว โอ้ย ดีขึ้นเยอะเลยพอกูมีไฟฉายเนี่ย เฮ้ย อะไรอะ ยิงได้ไหม ไอ้สัตว์เอ้ย หน้ากากกับเสื้อกูตกใจหมด แต่มันเหมือนหน้ากากที่โดนเจาะลูกตาเลยนะครับ ตกใจเลยเมื่อกี้ เกมแม่ง จงใจใช่ไหม จงใจแหละ ไปไหนต่อ อ๋อ น่าจะต้องลงไป อีกด้านหนึ่งนะครับ ชั้นใต้ดินอะไรที่ว่านั่นป่ะ เพราะตอนนี้เรามีไฟแล้วเนาะ โว้วมันโคตรดือดาดเลย เฮ้ย ไอ้สัส เมื่อกี้มันอะไรอ่ะ คนเหรอ ถามจริง แล้วกูต้องลงไปหามันเหรอ โอ้ทุกคนแม่ง save แล้วอ่ะ โคตรเดือดเลย ชิ้นน่ากลัวกว่ากู นี่เกม Survival แบบใด มีเสียงคนหายใจอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เราต้องหมุนไอ้นี่ jump scare ปะเนี่ย มันจำแล้วแหละ เนี่ย มันมีเสียงหายใจอะคน บ้าจริง ผมระแวงอะดิ เฮ้ย มีเสียงคน เฮ้ยเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะ มึงมันตัวอะไรเนี่ย คนเหรอ ทำไมถือกระบองด้วยอะเนี่ย นี่อะไรกุญแจ อุ้ย แม่งเอ้ยเผลอยิง แม่งเหมือน มันไม่ได้มีคนเดียวแน่ๆครับ พวกนี้มันอะไรนะ ฆาตกรเหรอลัทธิเหรอ คนบ้าเหรอ กฎข้อแรกของผมในการเล่นเกมที่ใช้ปืนยิงนะครับ ผมจะยิงซ้ำ ผมไม่รู้ว่าเราโดนมันโจมตีทีเดียวตายหรือเปล่านะ แต่จะพยายามแล้วกัน ไม่ให้มันเข้าใกล้ตัว แม้แต่มัน jump scare เราอะนะ หน้ากากนี่อีกแล้ว ตกใจสองรอบแล้ว ผมอยากหมุนน่ะแต่ผมกลัวมันโดนตีจากข้างหลังเว้ย หมดแล้วหมดแล้ว ไม่รู้ประตูตรงไหนเปิดนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน ตอนนี้ผมขอดูก่อนว่ามีอะไรที่ใช้ได้บ้าง ไม่มีอะไรแล้วนะ โอเค เราแทรกตัวผ่านตรงนี้ไม่ได้ เกมไม่น่าจะมีระบบลึกขนาดนั้น อย่านะมึงนะ ผมว่าน่าจะต้องวนกลับไปทางเดิมครับ โอ้ เสียงเปลี่ยนแสดงว่ามีอยู่แถวนี้ อ้าว มันดับเสียงขู่กูเหรอ เสียงมันเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลย แต่ไม่น่าใช่หรอกใช่ไหม เนี่ยครับมันเหมือนมีสิ่งมีชีวิตอื่นอยู่เลยอะ เสียงมันอยู่แถวเนี้ยครับ เฮ้ย เฮ้ยตัวใหญ่โอ้โหตัวอย่างใหญ่เลย ตายสิวะ เออ ใช้กระสุน reload กระสุน reload กระสุนพร้อมเลย อาจจะมาเป็น wave หรือยังไง โอ้ย ไอ้เชี่ยไอ้โหโคตรน่าขยะแขยงเลย เฮ้ยโอ้ยโอ้ยอ้ออ้ออ้อ ไอ้บ้าเอ้ย มันมีสองตัวนั่นน่ะ เอาใหม่นะ เมื่อกี้มันบั๊กแน่เลย ทำไมมันถึงมีสองตัวละครล่ะ ไอ้ตัวเล็กๆนั่นวิ่งมาจากไหนอะ reload กระสุน มาแล้วนะครับ เคตาย เอ้ยเนี่ย โอ้ย หมดยัง เชี่ยเอ้ยเนี่ยเอาสรุปว่ามันไม่ใช่บั๊กใช่ไหมมันเป็นสคริปต์ป่ะ โอ้แม่ง <coughs> มาพร้อมกัน3ตัวตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็ก ไอ้เหี้ยนี่เป็นโรคกลัวรูด้วยหุ้ยขนลุก ไม่หันมองหรอก <coughs> โอเคสรุปว่าไม่ใช่บั๊กนะมันจะมา2ตัวอยู่แล้ว ก็ยังดีนะที่กระสุนเราแบบว่า ยิงแล้วไม่มีวันหมดอะ reload กระสุนได้เรื่อยๆอะไรเงี้ย หุ้ยนั่นไงทางออกทุกคนทางออก เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย เชี่ย ตายดิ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  ตา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงทำมึง อะ จบแล้ว แม่งเต้นให้ดูตอนจบด้วยสงสัยกลัวเราเครียดเกินไป จบแบบนี้เลยเหรอมึงมีแดนซ์ตอนจบด้วยเหรอ <laughs> กดดันมาทั้งเกม ไอ้เจ๊เอาที่สบายใจโอเคชอบกดดันดีลุ้นดีครับขนลุกมาก งั้น <coughs> ไหนๆเกมก็จบแล้วเอาไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับผมก็ขอฝาก ช่องนี้เอาไว้ด้วยสำหรับทุกคนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Goodbye see ya bye เจอกันครับผมแม่งเอ้ยตอนจบเอากูคาดไม่ถึงจริง